ตองสาจ้า
ตองสาพี่จองเจ เป็นแม่ทัพแห่งตองอูแผ่นดินใหญ่ สถานที่นี้ไม่เหมาะต่อการตั้งบ้านเรือนและรกรากอยู่อาศัย ด้วยใกล้ชายแดน อริราชศัตรูนั้นย่อมจู่โจมได้ง่าย ถ้าเกิดเจ้ารับรักพี่ พี่จะพาเจ้าเข้าสู่เมืองหลวงตองอู และต่อจากนี้จะหามีผู้ใด มารังควานรังแกเจ้าได้อีก
จะเปิดใจให้กับพี่นะ
มองที่ไรก็ช่างสวยสุดที่ตา เมื่อถึงเวลา ขอมาเคียงกาย จะเฝ้า คอยมาเอาใจ ขอเพียงชิดไกล วิวอย่าได้ เดินหนี อย่างแง่งอนให้พี่ต้องอ้อนลำพัน เจอทุกวันเกี่ยวกันทุกที งามแสนงามสาวราชบุรีขอหอมสักที ให้พี่ชื่นใจ
ระแวงมาเกรงหลอกชม หลงขนม ไม่สมดังใจ รักไม่นานบูมนั้นเปลี่ยนไป แอบหนีไกล แล้วไม่ กลับมา อยากจะรักฝากฟังชีวา อยากร้องหองต้องรอเวลา หากไม่ลืมวิวสุดที่ตา เราคงได้มา เป็นคู่รักกัน
คู่ฝันตลอดกาลนะครับน้องบูมอดิเทพน้องวิวสุทธิตารับใช้ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน
อยากไปไหมสุพรรณพี่จะพาไป ที่เที่ยวหลากหลายล้วนมากมี วัดป่าเลไลก็อยู่ใกล้ บ้านพี่ ทั้งหอดูดาวเมืองสุพรรณบุรี โรบินสันบิ๊กซีเดี๋ยวนี้ก็มี เกลื่อนตรา
ฝากไว้ด้วยชื่อกันเมตตานะครับริเกลูกร้านสุพรรณบุรี
จะไปเที่ยวกับปูมกลัวจะไม่ปลอดภัยจริงจังแค่ไหน ที่พูดออกมา พวกคนเจ้าชู้ เขาดูแววตา ถ้าห กไม่ทำตามคำสัญญาวิวจะบอกเมื่อลาไม่มาแล้วเมืองสุพรรณ
ติดตามชมการแสดงที่หน้าเวทีของอดิเทพฟ้ารุ่ง สองพระเอกยอดกตัญญูนะครับเสนอท่านในทองเรื่องศึกรักนักรบ นะฮะเราแสดงกันให้จบเรื่อง ในคืนวันนี้เลยนะครับผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน
ร้องรำทำแบบลิเก
สนุกฮาเฮ รื่นเริงกันไป
ร้องรำทำแบบลิเก
สนุกฮาเฮ รื่นเริงกันไป
มาร้องบรรเลงเป็นเพลงไทยเดิม
คนดูก็เริ่มปลื้มใจปลื้มใจ
มาร้องบรรเลงเป็นเพลงไทยเดิม
คนดูก็เริ่มปลื้มใจปลื้มใจ
เมื่อดอกสโน บานตอนเช้า
ดอกสโนบานตอนเย็นเย็น
เมื่อดอกสโน บานตอนเช้า
ดอกสโนบานตอนเย็นเย็น
ไม่รู้เป็นไร อยากอยู่ใกล้สาวราชบุรี
หากแม้นจริงใจ น้องก็อยากไปสุพรรณบุรี
ไปเถิด